ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตอนบ่ายนิดๆนะคะ อากาศข้างนอกก็ร้อนนะคะ เป็นวันก่อนวันสงกรานต์หนึ่งวันนะคะ ก็มารับลมร้อนหลบร้อนอยู่ที่ไหนคะ ชื่อร้านว่าร้านอะไรนะคะ มนรีนะคะ นี่นะจ๊ะ พาแม่พาสามีมานะคะ นี่จ้ะบิ๊กเอยเอยอะไรนะคะ เป็นร้านน่ารักน่ารักนะคะ ใครมาจังหวัดน่านต้องแวะมานะคะ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะแฮชแท็กแล้วก็ทำการแชร์ location ไว้นะคะ ก็นี่ค่ะ มีน้องทอยนะคะ เป็นคนคอยดูแลอยู่ที่นี่นะจ๊ะบาริสต้าทอยนะคะ แล้วก็คนทำเค้กเดี๋ยวเราพาในครัวไหมคะ ไม่นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นอะไรนะบานอฟฟี่ใช่ไหมคะนี่นะจ๊ะ
เคฟเค้กอร่อย
อ่าฮะนี่ค่ะ
กูอยู่ร้านนึงแล้วนะ รูด
นี่
เอาน้ำน้ำเปล่าไหม
เห็นไหมคะแต่งร้านน่ารักน่ารักนะคะ
พลอยเอา
ทุกอย่างและการอาหาร นี่ค่ะก็เป็นเค้กนะคะ น้องเขา
เดี๋ยวจะได้ครอบครัวนะ
ทำเองนะจ๊ะ นี่ค่ะ
ดังมากค่ะ
แอบส่องนะคะ ในครัวสะอาดสะอ้านนะจ๊ะ โอเค ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ได้แล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ เป็น mango smoothie นะคะสำหรับ summer นะคะ จัดแต่งสวยงามมากเลยค่ะ มันเพี้ยเจ้ามาเดียวนี่ อืมอร่อยค่ะ อืม อืม It's good แม่ก็กินเค้กมะพร้าวนะคะ สามีก็กิน mango แต่ก็กินอะไรนะ
เคฟเค้กใส่
อันนี้ของใคร ของนางบูดนางบูดกินอันนั้นอ่า
บานอฟฟี่มัทฉะลาเต้
อ่าฮะบิ๊กนั่งรออยู่ ของฉันนั่งอยู่คนเดียวตรงนี้
น่ารักดี
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่นะคะ ชิลๆกันไป
มาเมืองน่านนะคะต้องมากิน
พัดลมดูแบบว่า
รสอ่ะ
ชิคๆเนาะ แบบโบราณโบราณผสมสมัยใหม่ สิ่งที่ฉันชอบที่สุดคือกำแพง
ภาษาบัวแดงจ้ะ
อ๋อ เป็นไงบ้างคะตาวันนี้ตัดใหม่มา พริมมากเลย มีเด็กเสิร์ฟมาด้วยนะจ๊ะกำลังเสิร์ฟน้ำอยู่ค่ะ
ของเขาวางนู่นเลย
อือหือ
น่ากินไหม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะเครปเค้กนะคะ การราดสตรอเบอรี่ต้องมีเทคนิคนะคะ